อเล็กที่รัก แม่ได้เตรียมดินเนอร์ไว้ให้ลูกแล้ว แล้วอย่าลืมปิดที่ garage เอ่อฟิวส์ที่ garage นั้นเสียนะลูก motion sensor มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ประตูอาจจะติดขัดบ้าง แต่สามารถปิดได้จากข้างในนะลูก แล้วแม่วางเงินไว้กับพิซซ่าไว้ให้แล้วนะลูก เจอกัน Goodbye love you dad จากพ่อและแม่ โอเค โอเค สวัสดีครับทุกคนผมโนแลนนะครับที่อยู่ในเกม Make sure it close หรือว่าตรวจสอบให้แน่ใจนะว่ามันปิดแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เกมนี้คือคนสร้างเขาสร้างมาเป็นเป็นช็อตช็อตอ่าเกมสั้นๆนะครับผมสร้างมาเพื่อว่าเขาเหมือนความกลัวตอนเด็กๆของเขานะผมแล้วเขาก็สร้างขึ้นมา จากแบบเผื่อจะมีคนกลัวกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างเป็นเกมที่แบบความกลัวจากวัยเด็กประมาณนั้นนะผม ก็คือเราต้องปิดประตูโรงรถนะครับผมก็แค่นั้นเลยเกมน่าจะมีแค่นี้เลย สั้นๆได้ใจความโอเคแล้วก็ได้กดไปเลยแม่บอกไว้แล้วว่าให้เราไปปิดประตูโรงรถให้แม่หน่อย ประตูโรงรถอาจจะติดขัดหน่อยๆโอเคได้ bar to push button โอเค ก็แค่นี้เหรอ อืมมันติดจริงๆด้วย มันติดอ่ะ มันไม่ปิดอ่ะ มันไม่ติดอ่ะ โอเค The fuck โว้โว้โว้ปิด ปิดโดยด่วน โดยด่วนเลยตะกี้เห็นขา เออไฟดับ อืม มามาเออแดงแดงอะไรอ่ะ กิกิกาโซกา อาริกาเวยาอากากตักตูโล Who is that? ใครวะน่ะ The fuck ปิดปิด ด่วนเลยพวก ด่วนเลยพวก ชื่อเสียงคุยเลยเนี่ย เฮ้ย โอเคไฟติดละ ปิด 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 อ่า แล้วมาเปิดให้กูทำไมเล่า ใครมาทำระบบ ทุยใครมาทำระบบ ระบบประตูวะเนี่ย ตาเฮก ว้ายว้ายเฮีย ไม่ช่วยโค้ดมั่นใจนะว่ามันปิด แล้วก็ตัดออกมาเลย อ่า ตาเฮก แล้วผมว่าคนอาจจะไม่ได้เก็ตเพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีโรงรถแบบนี้นะบางคนไม่ได้มีรถแบบนี้น่าจะไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ ก็ เพราะว่า เพื่อหายคิดถึงเอาง่ายเพราะว่ามันไม่ได้ลงคลิปผมนี้ก็จับเลยสองคลิปแล้วผมก็ see you again กันพรุ่งนี้ครับ Let's go goodbye see you all love you so much ก็อย่าลืมกินข้าวอย่างมีความสุขนะผมแล้วก็กินข้าวของคุณดูคลิปของผมแล้วผมก็ see you goodbye เจอกันครับ Let's go ไปครับผมหน้าผมมันขาวจังหน้าผมขาวไหม ขาวไหม <laughs>